โครงการแก้ไขปัญหาสัตว์น้ำและการสัญจรทางน้ำและการรุกล้ำทางน้ำจากเครื่องมือประมง ในเขตระหว่างเมืองเก่าสงขลาเบาะยางและเกาะยอ ตำบลเกาะยอ อำเภอเมืองสงขลา กับบ้านหัวเขาและแหลมสน อำเภอสิงหนคร จังหวัดสงขลา ผู้รับผิดชอบโครงการ หนึ่ง นางสาว ญาณัจฉรา แสงเงิน สอง นางสาว พลอยพรรณ เลี่ยมสุวรรณ สาม นางสาว นพรัตน์ ชื่นแก้ว สี่ นายจิรายุ แก้วหัสบงค์ ห้า นายณัฐวัตร บัวแก้ว และ หก นางสาว พัณณิตา สระทองย้อย
หลักการและเหตุผล เนื่องปัจจุบันพบว่าในร่องน้ำทะเลสาบสงขลา มีชาวประมงใช้เครื่องมือในการทำประมงเป็นจำนวนมากและเครื่องมือบางชนิด เช่นโพงพาง ได้นำได้มีการนำเสนอข้อร้องเรียนเพราะได้รับความเดือดร้อนเป็นอย่างมากในการใช้เส้นทางสัญจรเรือ โดยสำนักงานประมงจังหวัดสงขลาได้เสนอ แผนปฏิบัติจัดระเบียบเครื่องมือประมงโพงพางในทะเลสาบสงขลาปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งขณะนี้อยู่ในระหว่างดำเนินการออกคำสั่งเพื่อปิดประกาศแจ้งเตือนชาวประมงและดำเนินการรื้อถอนต่อไปค่ะ
มีความประสงค์ที่จะจัดตั้งโครงการแก้ไขปัญหาสัตว์น้ำ การสัญจรทางน้ำและการรุกล้ำทางน้ำจากเครื่องมือประมง ในเขตระหว่างเมืองเก่าสงขลา บ่อยาง และเกาะยอ ตำบลเกาะยอ อำเภอสงขลากับบ้านหัวเขา และแหลมสน อำเภอสิงหนคร จังหวัดสงขลา โดยการจัดทำสื่อวิดีทัศน์เพื่อกระตุ้นจิตสำนึกของชาวประมง ที่ไม่ให้ทำผิดในเรื่องของการใช้เครื่องมือประมงและการบุกรุกในพื้นที่ของทะเลสาบสงขลา
เพื่อแก้ไขปัญหาและจะช่วยให้ระบบนิเวศของทะเลสาบสงขลากลับมาสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นค่ะ และชาวประมงนะคะก็จะมีความรู้จากการชมสื่อวิดีทัศน์ที่จัดทำและไม่ทำประมงที่ผิดกฎหมาย และไม่รุกล้ำในพื้นที่ของทะเลสาบสงขลา เพื่อเป็นการปลูกฝังและช่วยดูแลสิ่งแวดล้อมให้คงอยู่สืบไปค่ะ
วัตถุประสงค์ เพื่อกล่าวถึงปัญหาของการสัญจรทางน้ำให้ปลอดภัยจากเครื่องมือประมง สอง เพื่อแก้ปัญหาสัตว์น้ำวัยอ่อนและวัยเจริญพันธุ์ปลอดภัยจากเครื่องมือการทำประมง สาม เพื่อแก้ไขปัญหาการบุกรุกสิ่งก่อสร้าง สี่ เพื่อแก้ปัญหาการรุกล้ำในพื้นที่ของสัตว์ในทะเล เป้าหมายนะคะ เป้าหมายเชิงปริมาณ หนึ่ง จำนวนสมาชิกภายในกลุ่มในการจัดทำสื่อวิดีทัศน์ สอง จำนวนบุคคลที่เข้าชมสื่อวิดีทัศน์ เป้าหมายเชิงคุณภาพ หนึ่ง แก้ไขปัญหาของสัตว์น้ำให้ปลอดภัยจากเครื่องมือทำประมง สอง แก้ปัญหาการเดินทางสัญจรทางเรือโดยไม่มีสิ่งกีดขวางในทะเล สาม แก้ไขปัญหาการบุกรุกในพื้นที่ทะเลสาบสงขลา
ครับ วิธีการดำเนินการนะครับ กิจกรรมที่จะทำต่อสัปดาห์นะครับ เดือนมีนาคมถึงเดือนเมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ กำหนดโครงการที่จัดทำนะครับ สัปดาห์ที่หนึ่งเดือนมีนาคมนะครับ ศึกษาข้อมูลนะครับ สัปดาห์ที่หนึ่งและสัปดาห์ที่สองเดือนมีนาคมนะครับ วางแผนโครงการนะครับ สัปดาห์ที่สองเดือนมีนาคมนะครับ ติดต่อสถานที่กับประชาสัมพันธ์ให้กับชาวประมงที่เกี่ยวข้องนะครับ สัปดาห์ที่สามเดือนมีนาคมดำเนินการนะครับ สัปดาห์ที่สี่เดือนมีนาคมและสัปดาห์ที่ห้าเดือนเมษายนนะครับ ตรวจสอบการดำเนินการนะครับ สัปดาห์ที่หกเดือนเมษายนนะครับ ประเมินงานนะครับ สัปดาห์ที่เจ็ดเดือนเมษายนนะครับนำเสนองานนะครับ สัปดาห์ที่แปดเดือนเมษายนนะครับ ครับ งบประมาณนะครับ งบประมาณทั้งสิ้น เก้าร้อย บาทนะครับ เป็นค่าใช้จ่ายดังนี้นะครับ หนึ่ง ค่าอาหารบวกน้ำนะครับ หกร้อย บาท ห้าสิบคูณหกเท่ากับสามร้อย บาทนะครับ รวมทั้งหมดสองวันนะครับ สอง ค่าเดินทางนะครับ ห้าร้อย บาทนะครับ ระยะเวลานะครับ เดือนมีนาคมถึงเดือนเมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ สถานที่ดำเนินการนะครับ เมืองเก่าสงขลาเกาะยางและเกาะยอ ตำบลเกาะยอ อำเภอเมืองสงขลา กับบ้านหัวเขา และแหลมสน อำเภอสิงหนคร จังหวัดสงขลา และทะเลสาบสงขลาครับ
การประเมินผลโครงการ ให้ผู้ที่เข้าชมวิดีทัศน์ร่วมทำแบบสอบถามผ่านลิงก์ที่เผยแพร่เพื่อให้ทราบว่าโครงการบรรลุผลสำเร็จหรือไม่ ทั้งนี้ทำให้ชาวประมงมีความระมัดระวังมากยิ่งขึ้นในการล่าสัตว์น้ำ และไม่ใช้เครื่องมือประมงที่ทำร้ายสัตว์น้ำ และไม่ใช้เครื่องมือประมงที่ผิดกฎหมาย รวมถึงการไม่บุกรุกพื้นที่ของทะเลสาบสงขลา ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับ หนึ่ง ชาวประมงสามารถเดินทางคมนาคมทางเรือได้สะดวก และเป็นระเบียบยิ่งขึ้น สอง ชาวประมงช่วยกันสอดส่องดูแลเครื่องมือประมงที่ผิดกฎหมาย สาม สัตว์น้ำมีความอุดมสมบูรณ์ไม่ติดเครื่องมือประมงสามารถขยายพันธุ์ได้รวดเร็วมากขึ้น สี่ ชาวประมงมีความรู้มากยิ่งขึ้นในการเครื่องมือประมง ห้า ชาวบ้านระมัดระวังในเขตพื้นที่ต้องห้ามมาก